สนั่นโซเชียลดีเจมะตูมพาตำรวจจับสาวอ้างชื่อหลอกน้องคนสนิทสูญเงิน 8 ล้าน จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปในโซเชียลขณะที่ดีเจมะตูมเตชินกำลังจับมือหญิงสาวรายหนึ่งเพื่อเค้นถามความจริง เกี่ยวกับที่เธอแอบอ้างชื่อหลอกน้องคนสนิทที่ชื่อโกงรวมธุรกิจสูญเงินกว่า 8 ล้านบาท โดยชายที่ชื่อโกงได้เล่าว่า สาวคนดังกล่าวได้พูดกับตนเองว่ารู้จักกับดีเจมะตูมมานาน และคอย support มาตลอด อีกทั้งยังให้ทุนในการทำธุรกิจกว่า 500 ล้านบาท โดยเฉพาะในช่วงที่ดีเจมะตูมเจอมรสุมติดโควิด สาวคนดังกล่าวก็เป็นคนดูแล support ดีเจมะตูมตลอด เพราะไม่มีใครเอาทำให้ดีเจมะตูมถึงกับอึ้ง ขณะที่หญิงสาวคนดังกล่าวเองได้ปฏิเสธว่าไม่เคยพูดเช่นนั้น อีกทั้งยังพบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวได้สวมกำไล EM ที่ข้อเท้าด้วย เบื้องต้นทางทีมข่าวบันเทิง INN News ได้สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของดีเจมะตูมทราบว่าทางดีเจมะตูมจะมีการออกมาชี้แจงในภายหลัง